เจอกันอีกแล้วครับกับแถวสองส่องเกมประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาครับ บอกเลยครับวันนี้ความสนุกฟุตบอลวันนี้อยู่ที่เกาโชซิลิอาอิตาลีครับเราจะได้รู้กันแล้วครับว่าใครจะได้แชมป์ครับระหว่างนาโปลีกับอินเตอร์มิลานครับศุกร์นี้รู้เรื่องเลยครับวันนี้รู้เรื่องเลยครับไม่ต้องปล่อยให้ไปถึงเสาร์อาทิตย์ครับ ก็ดีเหมือนกันครับเราจะได้รู้ไวๆเลยครับว่าคู่นี้ใครจะได้แชมป์ครับโอ้โหต้องบอกว่าน่าดูครับวันนี้ครับสำหรับเกาโชซิลิอาอิตาลีส่วนคู่อื่นวันนี้ก็ต้องบอกว่าลาลิก้าสเปนอีกหนึ่งคู่ครับก็ไม่มีผลอะไรแล้วครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็น บิ๊กแมตช์เป็นคู่ใหญ่ที่น่าดูอีกคู่หนึ่งครับส่วนที่เหลือครับวันนี้ก็จะเป็นบอล ไอร์แลนด์พรีเมียร์ดิวิชั่นครับหรือลีกสูงสุดของไอร์แลนด์ครับก็วันนี้มีทั้งบอลใหญ่และบอลเล็กครับปะปนกันไปครับเนื่องจากวันนี้ครับบอลในกระแสบอลใหญ่ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับมีอยู่แค่สามคู่เท่านั้นครับที่ผมเอามาให้วันนี้แหละครับ ก่อนอื่นเลยเราไปสรุปผลงานของเมื่อวานครับ คู่แรกของเมื่อวานครับเอาอาดูเจอกับเอาราเอ็ดคู่นี้ให้ต่อเอาอาดูเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกสุดท้ายเจ้าบ้านชนะไป หนึ่งศูนย์ ครับต่อครึ่งควบลูกกินไปครึ่งนึงครับคู่ที่สองครับอาแซกอักมาเจอกับฮีเรนวีนคู่นี้ให้ต่ออาแซกอักมาเจ้าบ้านที่ราคาหนึ่งลูกครับสุดท้ายอาแซกอักมาถล่มไป สี่หนึ่ง คู่นี้กินเต็มๆครับโอ้โหสุดสวยครับสำหรับอาแซกอักมาเมื่อวานครับคู่ที่สามครับคามัสเจอกับอูเมีย เอฟ ซี คู่นี้ให้ต่อคามัสเจ้าบ้านครับที่ราคาลูกครึ่งควบสองครับให้เป็นตัวสามดาวด้วยครับตัวนี้สามดาวทำงานอีกแล้วครับท่านครับสามดาวชนะไป สองศูนย์ ครับกินไปครึ่งหนึ่งครับต้องบอกว่าลูกกินเต็มไม่ยอมมาครับคามาเจ้าบ้านครับต้องบอกว่าโอกาสยิงโคตรเยอะครับแต่ยังน้อยๆก็ได้กินอยู่ครับสำหรับสามดาวเมื่อวานคู่สี่ฮัมมาบี้เจอกับมอบี้คู่นี้สุดสูสีกันเหลือเกินครับสุดท้ายแล้วเป็นฮัมมาบี้ครับแพ้ไป หนึ่งสอง คู่นี้เสียไปครับคู่ที่ห้าครับเอาอารีเจอกับเอาอิติฟาคู่นี้ให้ต่อเอาอารีเจ้าบ้านลูกควบลูกครึ่งสุดท้ายเอาอารีครับแพ้ไปหนึ่งประตูต่อสามคู่นี้ต้องบอกว่าเหลือจะเชื่อจริงๆครับเป็นเอาอิติฟาที่มาชนะได้ครับคู่สุดท้ายครับไฮเนมเพลเจอกับเอเวอร์เบิร์กคู่นี้ให้รองเอเวอร์เบิร์กทีมเยือนที่ราคาปอปาสุดท้ายเสมอกัน สองสอง คู่นี้กินไปครึ่งหนึ่งครับสำหรับเมื่อวานต้องบอกว่าตัวสามดาวยังทำงานได้ดีครับวันนี้เราไปลุยกันต่อครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มที่คู่แรกของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างเซนต์แพทริกพบกับ วอเตอร์ฟอร์ดคู่นี้ฟุตบอลลีกของไอร์แลนด์ครับตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับเซนต์แพทริกเจ้าบ้านนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับแชมป์ล็อกโรเวอร์สี่ประตูต่อศูนย์ตอนนี้อันดับห้าของตารางคะแนนสิบเจ็ดนัดที่ผ่านมายี่สิบห้าคะแนนครับฝั่งวอเตอร์ฟอร์ดทีมเยือนกันบ้างครับนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับแชมป์ร็อกโรเวอร์ไปเหมือนกันครับ หนึ่งประตูต่อสามครับตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับเจ็ดของตารางคะแนนสิบหกนัดที่ผ่านมามียี่สิบเอ็ดคะแนน คู่นี้ครับเจอกันนัดล่าสุดเป็นเซนต์แพทริกครับที่ชนะวอเตอร์ฟอร์ดไปได้ครับสองประตูต่อหนึ่งราคาวันนี้เปิดมาเป็นเซนต์แพทริกทีมเจ้าบ้านครับต่อที่ราคาหนึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งครับ ต้องบอกว่าคู่นี้ครับค่อนข้างจะใกล้เคียงกันเหลือเกินครับในตารางคะแนนครับ ฝั่งทีมเยือนวอเตอร์ฟอร์ดครับเตะน้อยกว่าหนึ่งนัดครับผลงานโดยรวมของเจ้าบ้านครับเซนต์แพทริกต้องบอกว่าช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ห้านัดล่าสุดของพวกเขาแพ้ไปถึงสามนัดครับแล้วก็ชนะแค่สองนัดครับแต่การแพ้สามนัด ที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการแพ้ในการเล่นเป็นทีมเยือนครับแต่ฟอร์มในบ้านของเซนต์แพทริกพวกเขาครับยังถือว่าเป็นจุดเด่นของพวกเขาไม่แพ้ใครมายาวนานกว่ายี่สิบกว่านัดแล้วครับรวมทุกรายการเนี่ยครับไอ้เซนต์แพทริกเจ้าบ้านครับแต่ ฟอร์มนอกบ้านก็ต้องบอกว่าต้องพัฒนาอีกหน่อยครับฝั่งทีมเยือนอย่างวอเตอร์ฟอร์ดครับฟอร์มช่วงหลังห้านัดล่าสุดของพวกเขาชนะไปถึงสี่สะดุดแพ้แค่นัดเดียวครับแต่เป็น นัดล่าสุดนะครับที่แพ้ให้กับคู่แข่งครับ ก็ต้องบอกว่ากำลังอยู่ในช่วงฟอร์มที่ค่อนข้างดีครับวอเตอร์ฟอร์ดทีมเยือนครับแต่พวกเขาก็ ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันกับเจ้าบ้านนะครับฟอร์มในบ้านดีแต่ออกนอกบ้านไม่เท่าไหร่เหมือนกันนะทั้งคู่พอๆกันเลยครับแล้วช่วงหลังที่เจอกันเนี่ยไอเซนต์แพทริกเจ้าบ้านฟอร์มค่อนข้างจะดีกว่าวอเตอร์ฟอร์ดด้วยครับ ผมมองคู่นี้ครับราคาเปิดมาค่อนข้างจะแพงจริงๆครับต่อกันตั้งหนึ่งลูกครับและบอล ก็ไม่ได้ขี่ก็ไม่ได้เหนืออะไรกันขนาดนั้นครับฟอร์มก็ไม่ได้โอ้โห ขนาดนั้นครับโอ้โหเจ้าบ้านมาต่อตั้งหนึ่งลูกครับไม่รู้ว่าคนออกราคามาคิดอะไรอยู่ครับเปิดมาตั้งหนึ่งลูกเหมือนจะรู้หรือเปล่าครับว่าเจ้าบ้านมีทีเด็ดหรือเปล่าครับเก่งในบ้านหรือเปล่าครับเลยเปิดมาหนึ่งลูกครับถ้าเทียบกันตามฟอร์มเนี่ยผมเอาตรงๆนะต่อหนึ่งลูกครับผมมองว่ารองวอเตอร์ฟอร์ดมีลุ้นกว่าครับแต่ราคามันเปิดมาค่อนข้างแรงครับแล้วก็ ไอ้ค่าน้ำที่จ่ายมามันไม่ โอ้โหมัน ค่อนข้างจะน้อยเหลือเกินครับเซนต์แพทริกเจ้าบ้านมันเหมือนมีอะไรในกอไผ่อะคู่นี้ผม ไอ้ราคาเนี่ย ผมไม่เอะใจนะแต่ผมไม่เอะใจไอ้ตรงเรื่องค่าน้ำในการจ่ายนะครับโอ้โหผมมองแล้วมันมันเหมือนมีอะไรสักอย่างครับเหมือนคนออกราคามาเขารู้หรือเปล่าว่าเจ้าบ้านมีทีเด็ดทีขาดครับคู่นี้ผมวิเคราะห์ตามหลายๆอย่างนะครับอันดับแรกคือฟอร์มการเล่นก่อนครับคือโอเคครับค่อนข้างจะใกล้เคียงครับสองคือเรื่องราคานะครับมันเปิดมาแล้วมันโอ้โหมันทำให้ผม ไม่กล้าไปบอลรองอย่างวอเตอร์ฟอร์ดครับแล้วบวกกับสถิติที่ผ่านมาเนี่ยครับเจ้าบ้านครับไม่แพ้ใครมายี่สิบกว่านัดแล้วครับรวมทุกรายการเนี่ยผมมองว่าคนออกราคาอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างองค์ประกอบวันนี้มันชี้ไปที่เจ้าบ้านนะครับ ผมมองว่าเจ้าบ้านราคามาแปลกๆครับแปลกๆแบบนี้ครับต้องตามครับอย่าไปสวนครับกลัวจริงๆอะครับคู่นี้ ผมมองว่าเจ้าบ้านไม่แพ้ครับแล้วราคาที่เปิดมาก็ค่อนข้างจะ ดึงดูดตาดึงดูดใจเหลือเกินครับคู่นี้ขอวิเคราะห์ องค์ประกอบหลายๆอย่างแล้วกันครับผมชี้ไปที่เจ้าบ้านครับมองว่าเจ้าบ้านอย่างน้อยๆวันนี้มีสามคะแนนให้เห็นครับหนึ่งลูกของพวกเขาไม่เจ้าก็กินเต็มครับคู่นี้ยืนพื้นครับต่อเซนต์แพทริกเจ้าบ้านที่ราคาหนึ่งลูกครับ คู่ที่สองของวันนี้เรายังอยู่ในฟุตบอลลีกของไอร์แลนด์ครับเป็นการเจอกันระหว่างเชลบอนพบกับซิโก้โรเวอร์ครับคู่นี้ตีหนึ่งสี่สิบห้าครับตามเวลาบ้านเราครับเชลบอนเจ้าบ้านนัดล่าสุดเสมอกับด็อกเฮด้ายูไนเต็ดไป ศูนย์ศูนย์ ครับตอนนี้พวกเขาอันดับหกของตารางคะแนนสิบเจ็ดนัดที่ผ่านมายี่สิบสามคะแนนครับฝั่งซิโก้โรเวอร์ทีมเยือนกันครับนัดล่าสุดบุกไปชนะ กัดเวดยูไนเต็ดหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้ยังอันดับบ๊วยครับอันดับสิบของตารางคะแนนสิบหกนัดที่ผ่านมามีแค่สิบสองคะแนนเท่านั้นเองคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นเชลบอนครับที่ชนะไป สองหนึ่ง ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเชลบอนเจ้าบ้านครับต่อที่ราคาหนึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งครับ ก็ต้องบอกว่าเชลบอนเจ้าบ้าน ฟอร์มช่วงหลังก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ห้านัดหลังสุดนะครับพวกเขาแพ้ไปถึงสามชนะหนึ่งเสมอหนึ่งครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ครับเชลบอนมีช่วงเวลาที่ดีอยู่ช่วงหนึ่งครับแต่ก็หลังๆมานี่เริ่มเริ่มไม่เป็นท่าแล้วครับเริ่มไม่ไม่เท่าไหร่แล้วครับเริ่มแพ้บ่อยแล้วครับสำหรับเชลบอนครับ ก็ยังดีครับวันนี้ครับกำลังอยู่ในช่วงที่แย่แล้วมาเจออันดับบ๊วยอย่างซิลิโก้ครับก็ต้องบอกว่าฟอร์มใกล้เคียงกันครับห้านัดหลังสุดของซิลิโก้โรเวอร์ทีมเยือนวันนี้ก็ชนะแค่นัดเดียวเหมือนกันครับห้านัดหลังสุดครับเสมอสองแพ้ไปสองครับฟอร์มโดยรวมของทั้งสองทีมก็ต้องบอกว่า ใกล้เคียงกันครับแต่ถ้ามีให้เลือกผู้ชนะผมก็ยังไงก็ต้องมองไปที่เจ้าบ้านอย่างเชลบอนครับพวกเขายังมีทีเด็ดที่ขาดครับที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างจะดีครับสำหรับเชลบอนครับซิลิโก้ครับถึงแม้นัดล่าสุดนะครับจะบุกไปชนะคู่แข่งได้แต่ผมมองเลยครับวันนี้ไม่น่าจะต้านทานความแข็งแกร่งของเชลบอนที่เล่นในบ้านได้ค่อนข้างดีครับสำหรับเชลบอนเจ้าบ้านนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทีมหนึ่งที่เล่นเกมรับได้เหนียวแน่นครับ ก็ไม่เสียประตู เยอะเท่าไหร่ครับสิบเจ็ดนัดก็เสียไปสิบเจ็ดประตูเฉลี่ยเสียละนัดละหนึ่งประตูครับฝั่งทีมเยือนอย่างซิลิโก้นะสิบหกนัดเสียไปถึงสามสิบประตูแล้วครับโอ้โหเฉลี่ยนัดไหนเกือบสองประตูครับก็ต้องบอกว่า ซิลิโก้แล้วยังมีจุดอ่อนในเรื่องของเกมรับนะครับในการเล่นเป็นทีมเยือนด้วยครับคู่นี้ผมมองครับราคาเปิดมาหนึ่งลูกก็ต้องบอกว่าให้ทำให้เจ้าบ้านอย่างเชลบอนต้องมีสองลูกขึ้นไปแล้วครับถึงจะกินเต็มครับตัวผมมองครับรูปเกมแรกๆอาจจะเหนื่อยหน่อยครับสำหรับเชลบอนครับแต่พอผ่านไปสักระยะหนึ่งครับผ่านเข้าไปช่วงกลางๆเกมครับ พวกเขาน่าจะครองเกมได้เบ็ดเสร็จนะครับ พวกเขาน่าจะหาจังหวะและการเข้าทำประตูได้แน่นอนครับ เล่นในบ้านครับผมมองเชลบอนค่อนข้างจะขี่และข่มทีมเยือนอย่างซิลิโก้ครับซิลิโก้อย่างที่ตัวผมบอกครับเล่นเป็นทีมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับสำหรับคู่นี้มันอยู่ที่เจ้าบ้านแล้วจริงๆครับว่าพวกเขาครับจะจัดการยิงทีมเยือนได้กี่ตุงได้กี่เม็ดเท่านั้นเองไอถึงขั้นแพ้ไหมผมมองไม่แพ้ในบ้านแน่นอนครับสำหรับเชลบอนวันนี้ครับแต่ อยู่ที่พวกเขาครับเกมรุกจะทำงานหรือเปล่าวันนี้ครับภาวนาและซื้อใจไปที่เกมรุกของเชลบอนเจ้าบ้านครับมองว่าหนึ่งลูกอาจจะแพงไปครับอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ผมมั่นใจว่าในท้ายที่สุดแล้วพวกเขาจะครองเกมเบ็ดเสร็จแล้วก็ หาจังหวะยิงประตู ทีมเยือนได้ครับเม็ดแรกมาเมื่อไหร่ครับลุ้นไม่สองแค่นั้นเองครับคู่นี้ลุ้นกันยาวๆครับต่อเชลบอนเจ้าบ้านที่ราคาหนึ่งลูกครับ คู่ที่สามของวันนี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างกัดเวยูไนเต็ดพบกับคอกซิตี้ครับคู่นี้ตีหนึ่งสี่สิบห้าครับยังลีกไอร์แลนด์ครับสำหรับกัดเวเจ้าบ้านครับนัดล่าสุดแพ้ให้กับซิลิโกโรเวอร์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งตอนนี้พวกเขาอันดับแปดครับสิบหกนัดที่ผ่านมายี่สิบคะแนนฝั่งคอกซิตี้ทีมเยือนครับนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับเซนต์แพทริก สามสอง ตอนนี้อันดับเก้าครับสิบหกนัดที่ผ่านมามีแค่สิบสองคะแนนเท่านั้นเองครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเสมอกันไป สองสอง ราคาวันนี้เปิดมาเป็นกัดเวเจ้าบ้านครับต่อที่ราคาครึ่งควบลูกราคาสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งครับ ต้องบอกว่ากัดเวเจ้าบ้านครับฟอร์มโดยรวมห้านัดหลังสุดแพ้ไปถึงสี่ครับชนะหนึ่งนัดก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเป็นทีมอยู่โซนท้ายตารางครับโอ้โหอย่างนัดล่าสุดนี้ก็แพ้ให้กับทีมอันดับบ๊วยอย่างซิโก้โรเวอร์ไปคาบ้านของตัวเองครับ ก็ต้องบอกว่า <laughs> เหนื่อยหน่อยครับฤดูกาลนี้ของกัดเวยูไนเต็ดครับวันนี้มาเจอกับทีมโซนท้ายตารางเหมือนกันครับอย่างคอกซิตี้ฟอร์มก็ไม่ได้หนีกันมากครับสำหรับคอกซิตี้ห้านัดหลังสุดของพวกเขาเนี่ยไม่ชนะใครเลยครับแพ้ไปถึงสามและเสมอสองนัดครับโดยเฉพาะสามนัดล่าสุดเนี่ยแพ้ให้กับคู่แข่งทั้งหมดเลยครับก็ต้องบอกว่าผีเจอกับสางครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไรมากจริงๆครับไม่เกินไปครับกับคำพูดนี้ครับไม่ดีด้วยกันทั้งคู่ครับ แย่เจอกับแย่ครับแย่พอๆกันครับเกมรุกก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับทั้งสองทีมครับยิงประตูก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับยิงประตูสิบหกนัดก็ยิงไปแค่สิบเก้าประตูทั้งสองทีมด้วยกันครับแต่เสียประตูเยอะเนี่ยไอ้ฝั่งคอกซิตี้นี่เสียประตูเยอะ กว่ากัดเวเจ้าบ้านครับก็ต้องบอกว่า ก็โอเคในระดับหนึ่งครับแต่รับไม่ไหวด้วยกันทั้งคู่ครับคู่นี้ผมมองแล้วครับมันอยู่ที่ใครจะผิดพลาดมากกว่ากันครับมันอยู่จังหวะสุดท้ายแล้วครับจะเป็นตัวตัดสินคู่นี้ครับให้ให้เลือกจิ้มผมยังมองไปที่เจ้าบ้านครับยังพอมีทีเด็ดทีขาดครับที่เกมรุก ที่จะยิงประตูในบ้านของตัวเองได้ครับและเกมรับก็ยังโอเคกว่าฝั่งทีมเยือนครับไอ้ฝั่งทีมเยือนคอกซิตี้นะเกมรุกก็พอๆกับกาดเวเจ้าบ้านครับแต่เกมรับเนี่ยไม่ไหวจริงๆครับเสียประตูค่อนข้างจะเยอะเหลือเกินครับช่วงหลังเนี่ยครับโดยเฉพาะสามนัดล่าสุดนะครับที่พวกเขาแพ้ให้กับคู่แข่งเสียไปถึงแปดประตูครับโอ้โหเฉลี่ยแล้วนัดละเกือบสามประตูครับผมมองแล้ววันนี้กัดเวเจ้าบ้านคงจะรู้จุดอ่อนของทีมเยือนตรงนี้ดีครับพวกเขาน่าจะใช้จุดอ่อน ของทีมเยือนวันนี้ครับเก็บชัยชนะและเก็บสามคะแนนตามเป้าของพวกเขาไว้ได้ครับคู่นี้ผมมองไปที่กัดเวเจ้าบ้านครับอย่างน้อยๆมีเฉือนแน่นอนครับในบ้านของพวกเขายังพอมีทีเด็ดทีขาดครับคู่นี้ยืนพื้นครับต่อกัดเวเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกครับ คู่ที่สี่ของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างนาโปลีพบกับกายาลี่ครับเกาโชซิลิอาอิตาลีนัดตัดสินแชมป์ครับตีหนึ่งสี่สิบห้าตามเวลาบ้านเราครับนาโปลีนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับปาม่า ศูนย์ศูนย์ ตอนนี้จ่าฝูงครับ สามสิบเจ็ดนัดที่ผ่านมาเจ็ดสิบเก้าคะแนนครับฝั่งกายาลี่ทีมเยือนครับนัดล่าสุดเปิดบ้านถล่มเวเนเซียไป สามประตูต่อศูนย์ครับตอนนี้พวกเขาอันดับสิบสี่ของตารางคะแนนสามสิบเจ็ดนัดสามสิบหกคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นนาโปลีครับที่บุกไปถล่มกายาลี่สี่ประตูต่อศูนย์ราคาวันนี้เปิดมาเป็นนาโปลีเจ้าบ้านต่อที่ราคาสองลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สามลูกครับต้องบอกว่าเปิดมาค่อนข้างจะโหดพอสมควรครับกับราคาวันนี้ครับเปิดมาโอ้โหแพงสุดๆเลยครับสำหรับ นาโปลีวันนี้ครับต้องยิงสามเมตรครับถึงจะกินเต็มครับกับราคานี้ครับแต่ถ้าพวกเขาชนะ ก็ได้แชมป์ครับมันง่ายๆแบบนี้เลยครับไม่ต้องไปสนใจผลไอ้คู่อินเตอร์มิลานนะครับที่ลงเตะพร้อมกันนะครับที่ตามพวกเขามาครับอันดับสองครับห่างกันแค่หนึ่งคะแนนนะครับถ้าวันนี้เก็บสามคะแนนได้ก็จบเลยครับไม่ต้อง ไป ยืมจมูกทีมอื่นเขาหายใจครับเหมือนสองนัดที่ผ่านมาเนี่ยนาโปลีถ้าเก็บชัยชนะได้สักหนึ่งนัดที่ผ่านมาในการเสมอนะครับสองนัดล่าสุดคือเสมอในบ้านกับเจนัว สองสอง แล้วก็บุกไปเสมอกับปาม่า ศูนย์ศูนย์ คือเป็นเกม เกมที่อ่อนนะครับต้องบอกเจอกับทีมที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรแต่พวกเขาเก็บชัยชนะไม่ได้ครับดีที่อินเตอร์มิลานก็ไปสะดุดเหมือนกันครับไม่งั้นพวกเขาไม่โอ้โหไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีขนาดนี้ครับโอ้โหก็ต้องบอกเกือบไปเหมือนกันครับนาโปลีมีโชคเข้ามาช่วยแล้วครับวันนี้พวกเขาต้องเดินหน้ายิงประตูแรกให้ได้ครับจะมาเล่นเหนื่อยๆเฉยๆเหมือนนัดที่ผ่านมาไม่ได้แล้วเพราะนัดนี้คือนัดสุดท้ายของฤดูกาลตัดสินแชมป์แล้วครับลูกทีมของอันโตนิโอคอนเต้ครับโอ้โหอย่างที่ผมบอกครับกุนซืออย่างคอนเต้มันเก่าอยู่แล้วครับแต่นักเตะของนาโปลีครับกล้าพูดได้เลยครับมันมีนักเตะบางคนนะครับ แค่บางคนเท่านั้นเองครับที่มีประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์ครับหรือประสบการณ์ในสถานการณ์ที่มันกดดันขนาดนี้ครับส่วนนักเตะคนอื่นๆก็ต้องบอกว่าโอ้โหต่างคนต่างที่มาครับบางคนครับแทบ เล่นบอลมาทั้งชีวิตแทบไม่เคยสัมผัสแชมป์แทบจะไม่เคยสัมผัสในการลุ้นแชมป์เลยครับก็ต้องบอกว่ามันอยู่ที่เรื่องของประสบการณ์แล้วครับสำหรับ ลูกทีมของคอนเต้ครับนักเตะของนาโปลีวันนี้ครับ แน่นอนครับในแคมป์ฝึกซ้อมวันนี้ครับโอ้โหคอนเต้คงต้องไปบิ้วคงต้องไปจัดหนักลูกทีมครับจะเล่นเหมือนช่วงนัดที่ผ่านมาไม่ได้ครับแล้วกายาลี่เองทีมเยือนเขาก็ไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วครับกายาลี่อ่ะ คือจบอันดับ คงไม่ไปไกลกว่านี้นะครับคือจบอันดับสิบสี่ครับเต็มที่ก็ขึ้นไปอันดับสิบสามครับคืองานของพวกเขามันจบแล้วครับกายาลี่คือไม่ต้องลุ้นหนีตกชั้นแล้วอะครับ คือบอลก็สบายๆลงลงเตะให้มันครบโปรแกรมเท่านั้นเองคือกายาลี่ก็ไม่คงไม่มาปล่อยง่ายๆก็คงเล่นเต็มที่ เพื่อแฟนบอลของตัวเองเหมือนกันครับส่งท้ายฤดูกาลนี้ครับนาโปลีอยู่ที่พวกเขาแล้วครับเล่นในบ้านนัดสุดท้ายจะฉลองแชมป์ในบ้านหรือเปล่าครับถ้าพวกเขาครับสะดุดเสมอหรือแพ้แล้วอินเตอร์มิลานครับชนะมาได้ พวกเขาก่อยเลยครับโอ้โหในสนามนาโปลีวันนี้ผมบอกเลยว่ายังไงก็ก่อยครับพวกเขาไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับแน่นอนครับต้องเดินหน้าบุกตั้งแต่นาทีแรกเอาเม็ดแรกเม็ดสองเพื่อความชัวร์ครับแล้วบอลแบบนี้ครับกายาลี่เขาก็ไม่ได้ มีอะไรต้องให้ตื่นเต้นไม่ต้องมีอะไรให้กดดันเขาก็เล่นตามของเขาครับกายาลี่ทีมเยือนวันนี้จะทำให้ โอกาสของทั้งสองทีมยิงประตูกันได้เยอะแน่นอนครับนาโปลีเดินเกมลูกตั้งแต่นาทีแรกหวังจะปิดเกมให้ไวหลังนาโปลีก็ต้องลอยแน่นอนครับกายาลี่เองก็ คงจะรู้ดีครับว่าจะต้องเจอพายุเกมลูกของนาโปลีแน่นอนวันนี้ครับพวกเขาก็เตรียมตัวเตรียมการบ้านมาเหมือนกันครับผมมองว่าคู่นี้ครับจะจบลงเท่าไหร่ไม่รู้นาโปลีจะเป็นแชมป์หรือเปล่าไม่รู้แต่สกอร์สูงเปิดมาแค่สามลูกผมบอกเลยครับอย่างที่ผมบอกครับบอลนาโปลีมันต้องการประตูครับถ้ายิ่งโดนกายาลี่โดนนำยิงนำก่อนเนี่ยก็โอ้โหไม่ต้องกลัวครับคือ เดินสูงอย่างเดียวครับมันจะทำให้ช่องว่างและพื้นที่การเล่นสวนกลับของกายาลี่มีผมมองว่าคู่นี้จะยิงรวมกันกันถึงสามเมตรครับอาจจะเป็นนาโปลีที่สนุกเท้าอยู่ข้างเดียวหรืออาจจะเป็นกายาลี่ครับที่บุกมาสร้างความกดดันให้กับนาโปลีเจ้าบ้านได้ครับแต่ผมมองแล้วคู่นี้โอกาสยิงกันเยอะครับไม่มีทางจบ ศูนย์ศูนย์ ครับคู่นี้ถ้าจบ ศูนย์ศูนย์ ไม่เป็นผลดีกับนาโปลีครับคู่นี้ยืนพื้นไปเลยครับไปที่ราคาสกอร์สูงสามลูกครับ คู่ที่ห้าของวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างโคโมพบกับอินเตอร์มิลานครับคู่นี้เกาโชซิลิอาอิตาลีตีหนึ่งสี่สิบห้าครับตามเวลาบ้านเราครับโคโมเจ้าบ้านนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับเวโรนาหนึ่งประตูต่อหนึ่งตอนนี้พวกเขาอันดับสิบครับสามสิบเจ็ดนัดที่ผ่านมาสี่สิบเก้าคะแนนฝั่งอินเตอร์มิลานทีมเยือนกันบ้างนัดล่าสุดของพวกเขาเสมอกับลาซิโอไปสองประตูต่อสองตอนนี้อันดับสองของตารางคะแนนสามสิบเจ็ดนัด เจ็ดสิบแปดคะแนนคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นอินเตอร์มิลานครับที่เปิดบ้านชนะโคโมไปสองประตูต่อศูนย์ราคาวันนี้เปิดมาเป็น อินเตอร์มิลานทีมเยือนครับต่อที่ราคาหนึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามครับ ก็ต้องบอกว่าคู่นี้เป็นอีกคู่หนึ่งครับที่มีความน่าสนใจตรงที่อินเตอร์มิลานครับขับเคี่ยวกับนาโปลีครับตอนนี้ครับแย่งแชมป์กันโดยตรงครับก็ต้องบอกว่าเงื่อนไขของอินเตอร์มิลานในการคว้าแชมป์วันนี้คือต้องลุ้นให้นาโปลีสะดุด เสมอหรือแพ้และวันนี้พวกเขาชนะได้พวกเขาจะเป็นแชมป์ทันทีครับก็ต้องบอกว่า แชมป์ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในมือของพวกเขาครับ ก็มันมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ อินเตอร์มิลานทีมเยือนไปสะดุดนะครับแล้วก็ทำให้นาโปลีเนี่ยพวกเขาครับแซงพวกแซงขึ้นไปนำพวกเขาครับอยู่หนึ่งคะแนนตอนนี้ครับก็ต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆครับอินเตอร์มิลานครับนัดล่าสุดเนี่ยที่เล่นในบ้านของตัวเองอะครับ เสมอกับลาซิโอไป สองสอง ถ้าวันนั้นพวกเขาชนะได้ก็โอ้โหตอนนี้แชมป์คงจะอยู่ในมือของพวกเขาแล้วครับแล้วต้องมาเจอโคโม่ลูกทีมของเชสฟาเบกาที่ช่วงหลังฟอร์มต้องบอกว่าร้อนแรงเหลือเกินนะครับแปดนัดล่าสุดในฟุตบอลลีกพวกเขาไม่แพ้ใครเลยครับจากที่ต้นฤดูกาลครับ ลูกทีมของเชสฟาเบกัสโคโม่อยู่ป้วนเปี้ยนครับอยู่แถวแถวโซนตกชั้นครับแต่ทำไปทำมาครับก็ต้องบอกว่าทำได้ดีขึ้นครับเก็บแต้มเป็นกอบเป็นกำครับโดยเฉพาะช่วงปลายฤดูกาลแบบนี้ครับทำให้พวกเขาไม่ต้องดิ้นรนหนีตกชั้นอะไรมากมายครับแล้ววันนี้เล่นในบ้านของตัวเองส่งท้ายฤดูกาลนี้ต่อหน้าแฟนบอลของตัวเอง โอ้โหพวกเขาก็คงไม่ยอมให้กับอินเตอร์มิลานง่ายๆเหมือนกันนะครับ ก็เล่นเต็มที่ครับแล้วอินเตอร์มิลานมาต่อตั้งหนึ่งลูกวันนี้โอ้โหต้องยิงสองลูกครับโอ้โหแล้วโคโม่ครับนัดล่าสุดแบบที่แพ้ให้กับคู่แข่งสองลูกขึ้นไปอ่ะคือต้องย้อนไปนู่นเลยครับเดือนกุมภานู่นนะครับต้นเดือนกุมภาเลยครับนัดนั้นคือแพ้ให้กับโบโลญญา สองศูนย์ ครับที่เหลือมาต้องบอกว่ามีแพ้บ้างครับแต่แพ้แค่เม็ดเดียวครับไม่เคยแพ้ให้ใครเกินสองเม็ดครับที่เหลือมีแต่ชนะกับเสมอตลอดครับก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงฟอร์มที่ดีครับอินเตอร์มิลานวันนี้คงเหนื่อยหน่อยครับก็ต้องบอกว่า แชมป์ก็ไม่ได้อยู่ที่มือตัวเองก็ต้องยืมจมูกทีมอื่นเขาหายใจอีกครับโอ้โหลุ้นกันหลายต่อครับอินเตอร์มิลานวันนี้คงต้องเช็คสกอร์ดีๆครับระหว่างเตะครับถ้าคู่นู้นนะครับ นาโปลีมีผลนะโอ้โหพวกเขาก็คงต้องเร่งต้องฮึบขึ้นนะครับแต่ถ้าเป็นนาโปลี ได้ยิงประตูขึ้นนำก่อนอินเตอร์มิลานโอ้โหก็คงห่อเหี่ยวน่าดูครับอินเตอร์มิลานยังมีลุ้นแชมป์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงครับผมมองว่าพวกเขาครับโฟกัสไปตรงนั้นแล้วครับ ตรงที่นัดชิงที่จะเจอกับเปแอสเชหรือปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วครับวันนี้เพราะแชมป์มันไม่ได้อยู่ในมือของพวกเขาครับแต่ก็ต้องทำเต็มที่ครับแต่ด้วยที่ มันต้องลุ้นหลายต่อหลายเด้งครับลุ้นนาโปลีสะดุดด้วยครับโอเคครับถ้านาโปลีโดนนำพวกเขาอาจจะมีลูกแต่ถ้าได้รู้ข่าวเมื่อไหร่ครับนาโปลีนำกายารี่ไปก่อนครับคู่ก่อนหน้านี้ครับคู่ที่สี่ครับนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ พวกเขาคงก็โอ้โห ก็คงไม่ต้องได้เร่งเร่งอะไรกันแล้วครับก็คงจะ safe safe เพื่อไปนัดชิงแล้วครับมันลุ้นกันหลายเด้งหลายต่อแล้วบวกกับโคโม่เจ้าบ้านฟอร์มดีด้วยแล้ว แล้วลูกทีมของเชฟฟาเบกัสวันนี้ครับคงไม่ปล่อยให้อินเตอร์มิลานเล่นง่ายๆแน่นอนครับถึงจะเป็นรองในหน้ากระดานจะเป็นรองเรื่องตัวผู้เล่นครับแต่ฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าโคโม่ของจริงครับช่วงท้ายฤดูกาลแบบนี้ผมมองแล้วคู่นี้ อินเตอร์มิลานถึงจะชนะแต่มองว่าไม่น่าชนะขาดครับเผลอๆจะเป็นโคโม่ครับที่เก็บบ้านในแต้มของตัวเองไปได้ครับคู่นี้ยืนพื้นครับรองโคโม่ที่ราคาหนึ่งลูกครับมั่นใจว่าไม่ยิงกันขาดครับสำหรับคู่นี้ คู่สุดท้ายของวันนี้ครับลาลิก้าสเปนเป็นการเจอกันระหว่างเรอัลเบติสพบกับบาเลนเซียคู่นี้ตีสองตรงครับตามเวลาบ้านเราเรอัลเบติสเจ้าบ้านวันนี้ครับนัดล่าสุดไปแพ้ให้กับแอตมาดริด สี่หนึ่ง ตอนนี้พวกเขาอันดับหกครับสามสิบเจ็ดนัดห้าสิบเก้าคะแนนฝั่งบาเลนเซียทีมเยือนครับนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับแอตบิลเบาไป ศูนย์หนึ่ง ตอนนี้พวกเขาอันดับสิบสองของตารางคะแนนสามสิบเจ็ดนัดสี่สิบห้าคะแนนครับคู่นี้เจอกันนัดล่าสุดเป็นบาเลนเซียที่เปิดบ้านชนะเรอัลเบติสไป สี่สอง ราคาวันนี้เปิดมาเป็นเรอัลเบติสเจ้าบ้านต่อที่ราคาครึ่งลูกราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ สองลูกครึ่งควบสามครับสำหรับเรอัลเบติสฤดูกาลนี้ของพวกเขาคงจบอันดับที่หกนะครับคงไม่ไปไกลกว่านี้มีอยู่พักหนึ่งครับที่มีลุ้นครับเบียดอันดับห้าครับในโซนแชมเปี้ยนลีกครับแต่ก็ทำไม่สำเร็จครับฤดูกาลนี้ยังไงพวกเขาก็ได้ไปยูโรปาลีกแน่นอนครับเพราะอันดับหก เป็นของพวกเขาแล้วแน่นอนครับอันดับไม่ไปไกลกว่านี้และก็ไม่ตกไปไกลกว่านี้ครับถึงแม้ พวกเขาครับจะไม่ได้อยู่ในอันดับในยูโรปาลีกแต่พวกเขาก็ยังมีคอนเฟอเรนซ์ลีกนัดชิงรออยู่ครับคือถ้าได้แชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกก็ได้ไปเล่นยูโรปาลีกโดยอัตโนมัติเหมือนกันนะคือแล้วพวกเขาเข้าชิงกับเชลซีด้วยครับตอนนี้โฟกัสของพวกเขาเรอัลเบติสคงไม่มีอะไรมากคงโฟกัสไปที่นัดชิงในคอนเฟอเรนซ์ลีกครับคืออย่างน้อยๆก็อยากได้แชมป์ติดไม้ติดมือเพื่อเป็นของขวัญให้กับแฟนบอลนะครับแล้วเจอกับเชลซีด้วยที่ ต้องบอกว่าพวกเขายังติดห่วงในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่ด้วยครับ แล้วฝั่งบาเลนเซียฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่ามีดีอยู่พักหนึ่งครับยาวๆเลยครับเป็นสิบกว่านัดแล้วครับแต่สองนัดล่าสุดนี้แพ้ให้กับคู่แข่งเลยก็ต้องบอกว่าพวกเขาปล่อยจอยแล้วเหมือนกันครับบาเลนเซียหลังจากที่ต้นฤดูกาลพวกเขาครับยังลุ้นหนีตกชั้นครับแต่พวกเขาก็ทำได้สำเร็จครับคะแนนก็ ไม่อาจจะไปไกลกว่านี้แล้วครับอย่างเก่งๆสุดก็คงขึ้นไปจบอันดับสิบครับถ้าวันนี้ชนะได้ครับคงไม่มีอะไรมากครับทั้งสองทีมวันนี้ก็ส่งท้ายฤดูกาลนี้ก็อยากเล่นกันให้มันเต็มที่ครับเพื่อเป็น แฟนบอลครับสั่งลาเพื่อให้สั่งลาแฟนบอลครับนัดสุดท้ายก็คงลงไปเล่นกันเต็มที่ครับเกมแบบนี้ผมมองครับก็มันไม่มีอะไรให้กดดันลงไปเล่นก็เล่นไปตามเกมครับและประตูน่าจะเกิดขึ้นเยอะพอสมควรครับสำหรับคู่นี้ผมมองครับฝั่งไหนจะแพ้จะชนะผมไม่รู้แต่ผมรู้แน่นอนว่าคู่นี้ มันยิงกันแน่นอนครับเพราะบอลมันไม่มีอะไรแล้วครับก็เรอัลเบติสเล่นในบ้านตัวเองวันนี้ก็เหมือนได้ลองแบบลองแผนนะครับในการที่จะเล่นกับเชลซีในนัดชิงครับส่วนบาเลนเซียวันนี้ก็ส่งท้ายให้กับแฟนบอลก็เล่นไปตามเกมของพวกเขาครับก็แน่นอนครับลองเปิดหน้าแรกลองสู้กันเพื่อ เป็นของขวัญให้แฟนบอลทั้งสองทีมครับอยากให้เกิด การยิงประตูขึ้นทั้งสองทีมอยู่แล้วครับคู่นี้มองแล้วบอลส่งท้ายจบฤดูกาลคงยิงกันเยอะน่าดูครับกับราคาสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามผมมั่นใจว่ายิงกันถึงสามลูกแน่นอนครับคู่นี้ยืนพื้นครับไปที่ราคาสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามครับ จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับฟุตบอลวันนี้ของแถวสองส่องเกมหกคู่ครับก็ต้องบอกที่มีความน่าสนใจก็คือเกาโชซีรีอาอิตาลีเนี่ยครับโอ้โหแชมป์ยังไม่รู้ครับรู้เราจะมารู้กันยันนัดสุดท้ายนะครับเราได้รู้กันแน่นอนครับสำหรับคืนนี้ครับ บอลน่าจะจบประมาณตี สามห้าสิบนะครับประมาณนั้นนะครับคงไม่ไกลกว่านั้นเราจะได้ลุ้นแชมป์เราจะได้รู้แชมป์กันแล้วครับว่าเกาโชซีอาใครจะได้เป็นแชมป์ครับสำหรับหกคู่วันนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังครับคู่แรกเซนต์แพทริกเจอกับวอเตอร์ฟอร์ดครับคู่นี้ให้ต่อเซนต์แพทริกเจ้าบ้านหนึ่งลูกครับคู่ที่สองเชลบอนพบกับซิลิโกโรเวอร์คู่นี้ให้ต่อเชลบอนครับที่ราคาหนึ่งลูกครับคู่ที่สามกัดเวย์ยูไนเต็ดเจอกับคอร์กซิตี้คู่นี้ให้ต่อกัดเว ยูไนเต็ดเจ้าบ้านที่ราคาครึ่งควบลูกครับคู่ที่สี่ครับนาโปลีเจอกับกายารี่คู่นี้ไปสกอร์สูงสามลูกครับคู่ที่ห้าโคโมเจอกับอินเตอร์มิลานคู่นี้ให้รองโคโมที่ราคาหนึ่งลูกครับคู่ที่หกครับเรอัลเบติสเจอกับบาเลนเซียคู่นี้ให้ไปที่ราคาสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามครับสำหรับตัวหนึ่งดาววันนี้ครับตัวแรกจัดไปที่กัดเวย์ยูไนเต็ดครับต่อครึ่งควบลูกตัวที่สองครับรองโคโมครับตัวที่สาม ไปสกอร์สูงคู่เรอัลเบติส เจอกับบาเลนเซียครับสองลูกครึ่งควบสามต้องบอกเลยครับตัวหนึ่งดาววันนี้น่ารักน่าลุ้นครับส่วนตัวสามดาวไม่มีอะไรมากครับคู่สำคัญเลยครับนาโปลีเจอกับกายารี่จัดไปเลยครับที่ราคาสกอร์สูงสามลูกบอลบังคับต้องยิงครับวันนี้ผมมั่นใจตัวสามดาว ยกให้นาโปลีเจอกับกายารี่ครับที่สกอร์สูงสามลูกบอกเลยครับช่วงนี้สามดาวต้องบอกว่าทำงานดีจัดๆครับตัวเต็งตัวเน้นนะครับ ชอบก็จัดขัดก็สวนครับไม่ว่ากันครับลูกกลมๆมีลมข้างในครับแต่อย่าลืมสามดาววันนี้ครับนาโปลีเจอกับกายารี่นัดลุ้นแชมป์ครับ นัดสุดท้ายของเกาโชเซเรียอาฤดูกาลนี้ครับสกอร์สูงสามลูกฝากด้วยครับสามดาวก่อนจากกันวันนี้กำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนให้กับตัวผมและทีมงานด้วยการกด Like กด subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ขอให้เป็นวันที่ดีค่ำคืนที่ดีของทุกคนแล้วเรากลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับแถวสองส่องเกมสวัสดีครับ